เห็นไหมคะทุกคน เขามีความสุข เขาเล่นกัน เมื่อกี้ถ่ายไม่ทัน เขาวิ่งแบบเต็ม steam เลย ไม่ได้ออกกำลังกายนั่น แค่เขามีความสุขแม่ก็มีความสุขแล้ว ร่าเริง นี่ตัวอะไรวะ หยุด อ้าย มาละไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วนคุกคักคุกคักคุกคัก โอ้ยดูลำบากเว้ย ดูแบบทรมานเว้ย พักผ่อนตามอัธยาศัยค่ะ
บอกไปแวะมาแต่เช้า
พักผ่อนตามอัธยาศัยค่ะ
ตัวนึงเด็ก
คุณยายอยากมาเล่นกับหมา คุณยายเลือกเอาตัวไหน เอาตัวไหน
เอาตัวนั่นน่ะ ตัวน้อยๆ
ตัวน้อยๆนั่น
ตัวร้าย
ตัวจี๊ดนั่นน่ะตัวจี๊ดเฮาเก่งค่ะเด้
ตัวดำนี่โอ้ย
เอาตัวดำปะ
บ่
<laughs> เน่เน่
ไปลักอันนั้นอันนี้เมื่อนั้นลักเมื่อตายแหละไปบ้านไปกองไว้แล้วสิขึ้นมาเอา ขวดน้ำมันโอ้กูหัวกัน
เน่เน่ไม่มีคนเอาเน่เน่เลยอ่ะ
ตัวดำกูบ่มักเด้อมันจ่องหอง <laughs> กูไปเก็บขวดก่อน
จะว่าติ
เออ เบิ่งแล้วรถสิเหยียบมันเร็ว
มานะ
ตายเนี่ยหารักกันนั่นไอ้นี่มันนายจะหมุนโอ้ยภาษาหมากูว่าเดียว ฉันเจ้าของมันอยู่นี่เจ้าอย่าว่าบอกมันตายเด้อมันจะเครียดกูว่าเดียว อยู่มาลูก บ้านเขาให้ร้อยก็ได้ร้อย
ไม่ได้ใกล้นะเนี่ยดูดิซูมไปเฉยๆ
ประตูหัวทับตีนจอดตีเบิดอีพวก
ไผ่
อาดหัวให้เขาประตูนั่งนั้น รูปช่องไรบุเล็บเงื่อมตัวอีหนู
โอ้
งานแล้วมันเงื่อมแล้ว นี่ยายเองเว้ย
มันไม่กล้ามากูจะตัดนี่นี่กัน อ้ายพี่เลยจังเลยโอ๊ยตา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 ย ได้ครับปูพอแล้ว ได้ทีเอาใหญ่ได้ทีไปกัดเขาหน่อย เดี๋ยวเขาตื่นขึ้นมาเขาก็จะมารุมชิตันแทนนี่ชิตันชิตันมานี่ชิตันอย่าไปยุ่งกับเขามา ไม่ต้องไปรุมเขาเขาจะมาแวงกัดหนูนี่ นี่ปล่อย คาปูคาปูจัดการ เล่นแบบฉบับผู้ชาย ดอกหญ้าเหรอดอกอะไรอ่ะ น่ารักอ่ะ เดี๋ยวได้ไม่ถ่ายดอกหญ้าก่อน ชิตันไม่ถ่ายดอกหญ้าก่อนโอ้ นี่มันจะถ่ายดอกหญ้า ขัดขวางทุกอย่าง ไอ้หลงมาละ ไอ้หลง แกไปไหนมา มานี่ หลง หลง หันหน้ามานี่ ไอ้หลง ไอ้เจ้า ไปไหนมาลูก โห เห็นวิ่งอยู่ทุ่งนานู้น เห็นวิ่งอยู่ใกล้นู่นน่ะ มาเล่นเหรอ ตาย ฮะ พวกนั้นไปกินอะไรกันเนี่ย มันกินหญ้า แม่นี่ก็เนาะ ว่าจะให้ยาถ่ายพยาธิก็ไม่ได้ให้สักที เนเน่ออกมาจากทุ่งนาเลย เนเน่ คาปูไปไหนหรอ ตุตะ ตุตะ ดู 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 หมาอ้วนมันวิ่ง คาปู มานี่ วิ่งเอียงเอียง ตุตะ ตุตะ ตะแกง กินหญ้า <laughs> เฮ้ย ไอ้หูเบี้ยว ไอ้หูเบี้ยว อย่าไล่รถเนี่ย แกไม่ปลอดภัยนะบอกก่อน แล้วแกก็สีดำด้วยอะ ทำให้คนเข้าใจผิดว่าเป็นเนเน่อีกอะ หมาดำตัวนั้นมันไล่รถอะ เนเน่สวย เนเน่ก็ไล่ เลิกพากันไล่รถได้แล้วตอนกลางคืนน่ะ เข้าใจไหม ได้ยินเสียงอยู่นะ ปะ กลับบ้านปะ เนเน่กลับบ้าน เนเน่กลับบ้านเร็ว มา มาลูกมา กลับบ้านเรา กลับบ้านเรา เนเน่มา